ไปเดินงานนิดนึงลูกอาวินด้วยลูกมา เอาเก่งงานลูกค้าไปเลยมึง
พร้อมนะทุกคนพร้อมไหม
เอาพอ
พร้อมนะ พร้อมไหม ปิดเวลาลูกค้าไปนะ ไปนะทุกคนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตอบให้
ครับ ถามความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับโออิชิหน่อยครับ
ครับก็
ครับ
เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับ คือเราก็ทานโออิชิตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราก็เห็นแบบพี่ๆนักร้องพี่ๆนักแสดงหลายคนที่แบบเป็นพรีเซนเตอร์ของโออิชิเราก็รู้สึกว่าเอ้ย วันนี้เราได้มาทำงานกับโออิชิแล้วเหมือนกันเราก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับผมก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับอย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยคือว่าโออิชิเป็นแบรนด์ที่อยู่กับเรามานานมากแล้วเราก็ทุกคนก็ได้ดื่มกันแบบว่าบ่อยมากครับก็
อืมใช่ ตั้งแต่เด็ก
ใช่ตั้งแต่เด็กๆครับก็ดีใจมากๆครับผม
เมื่อกี้ได้กิน OishiPlusC ไปหลายรอบมากรสชาติมันเป็นไงบ้างครับผม
ๆครับ โหดีคนละแบบครับจริงๆแอบได้ชิมทั้งสองรสชาติเลยสำหรับอย่างตัวผมของผมเป็นรสองุ่นเคียวโฮใช่ไหมครับองุ่นเคียวโฮของผมว่ามันมีจุดเด่นที่ความหอม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบแบบหอมหวานมากก็แนะนำเป็นรสส้มรสส้มก็จะมีความเปรี้ยวมีแบบว่าคนที่ไม่ได้ชอบหวานแต่ก็ชอบรสส้มเป็นสูตรหวานน้อย
ครับ ใช่เพราะว่ารสส้มจะเป็นสูตรหวานหวานน้อยครับแล้วก็มีวิตามินซีสูงถึง
ครับ
200%ครับ
ครับผม
แล้วก็มีตัววุ้นมะพร้าวด้วยนะผมก็ชอบที่แบบว่าดื่มแล้วเคี้ยวด้วย
ใช่ เนึบๆครับ
ครับผม
เรียกว่าสะดวกพกพาง่ายไปไหนก็กินได้
โอ้โหกินได้ง่ายเลยครับเคี้ยวสนุกแล้วก็
ใช่ครับกินได้ง่ายเลยครับ หาซื้อได้ง่ายด้วยครับ
กินแล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยครับอืม
มันสดชื่นไหมพอได้ลองแล้ว
สดชื่นครับผมสดชื่นแน่นอนครับ
สดชื่นสดชื่น สดชื่นมากครับ
อยากฝากกิจกรรม กับแฟนๆหน่อย
อ่า
ครับก็ฝากด้วยนะครับกิจกรรมของโออิชินะครับที่จะไปล่าสุดที่เร็วสุดนะครับว่าจะเจอกันวันที่
ใช่ครับอืม อืม ครับ อืม
30 ธันวาคมนี้นะครับที่อุดรนะครับผม
ครับ ครับผมยูดีเป็นยูดีทาวน์นะครับใช่ครับ
ครับ
ไปต่อนะ
จะได้เจอพวกเราแน่นอน
ได้เจอแน่นอนครับทั้งสองคนเลยครับเดี๋ยวมีความสนุกจาก OishiPlusC ไปคนไปฝากกันอย่างเต็มอิ่มแน่นอนครับ
แผนปีใหม่ค่ะสองคนมีแผนไปไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามครับ
หายเลยเหรอ
ครับผมตอนนี้มี plan จะไปไอคอนสยามอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มี
หายเลย
plan อื่นครับ
ครับเช่นกันครับไอคอนสยามนะครับเจอพวก
ไม่
ไปเจอกัน
เราได้ครับผม
ก็จริงๆอยากเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหม
จริงๆปีนี้อยากทำงานครับเที่ยวมาทุกปีแล้วครับปีนี้อยากทำงานปีใหม่มากเลยครับ
พี่วินล่ะคะ
ครับผม ครับก็จะเป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ทำงานในช่วงปีใหม่เพราะปกติที่ผ่านมาคือไปเที่ยวครอบครัวตลอดครับผม
อ่า
ไม่กลัวครอบครัวน้อยใจเหรอคะหรือว่าทำใจ
โอ้ยครอบครัว
จริงๆเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
ครับ
ผมอะ ก็อยากไปด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวหาเวลาดูครับ
จะมีไปทำบุญอะไรกันพิเศษไหมคะ
มีครับเดี๋ยวผมมีเหมือนกันครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
อันนี้เป็น meeting เหรอคะหรือว่า
อ๋อทำเองครับทำเอง
ทำเป็นครอบครัว
ใช่ครับ
พี่ไบร์ทล่ะคะ
ครับเช่นกันครับคือช่วงปีใหม่เป็นช่วงใกล้ใกล้วันเกิดผมพอดีครับก็จะเดี๋ยวน่าจะมีได้ไปทำบุญวันเกิดกับครอบครัวอยู่แล้วครับ
อืม
อย่างปีใหม่จะมีของขวัญอะไรให้กันไหมคะเพราะปีหน้ายังร่วมงานกันอยู่
ปีใหม่ไม่ซีเรียสครับแต่วันเกิดต้องมี
อะไรนะครับผม
<laughs>
จริงๆก็อยากซื้อให้แต่ว่าพี่เขามีหมดทุกอย่างแล้วครับ
เดี๋ยวขาดเยอะเลยมีอีกหลายอย่างที่พี่ยังต้องการได้อยู่
<laughs> ยังได้อยู่เหรอ
ซื้อได้ต้องการอีกหลายอย่างใช่ครับ
โอเค
แสดงว่าเราของขวัญจากพี่วินเหรอคะ
รอจากทุกคนเลยนะครับ
เออ
<laughs>
พี่วินล่ะคะมีเตรียมอะไรเป็นพิเศษให้ไหม
จริงๆก็มีแอบปรึกษาไว้บ้างแต่ยังไม่บอกบอกไปเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับผม
อ่า อีกตั้งเกือบเดือน
ใช่ใช่ครับ
แล้วจริงๆจะมีอะไรให้ตัวเองไหมคะของปีใหม่อยากได้อะไร
ผมยังไม่ได้คิดเลยครับไม่ได้คิดเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองไปคิดดูครับว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเอง
เดี๋ยวไปต่อนะ
ครับผม
อาโชว์บนเวทีคอนเสิร์ตแฟนโซเฟียเป็นไงบ้างฮะสองคน
โอ้โหสนุกมากเอาจริงๆคือผมแบบ เป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกว่าเฮ้ยสนุกมากมันกับมันมากแล้วแบบไม่อยากลงจากเวทีเลยว่าตอนที่เราเล่นอยู่เพราะเราแบบ
จริง
enjoy กับการที่แบบเราได้เต้นแล้วคนดู
อืม
ตอบรับเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
2 วันแฟนๆก็ไปให้กำลังใจเยอะเหมือนกัน
ครับดี่ใจมากครับแบบว่า
ใช ครับ
เหมือนเรารู้สึกดีใจคือผมร้องเพลงได้ร้องเพลงตัวเองแล้วแบบเหมือนหันไปทางไหนก็มีคนที่แบบเฮ้ยช่วยเราร้องได้อะไรเงี้ยก็แบบเป็นคอนเสิร์ตที่
อืม ใช่
อยากจะเล่นไปเรื่อยๆไม่ได้อยากลงเลยครับแบบรู้สึกแบบสนุกมาก
และนี่เป็นความฝันเขาด้วยใช่ไหมที่แบบอยากร้องอยากมีเพลงตัวเองแล้วแบบแฟนๆร้องตามได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็
ฟินครับผมทุกวัน <laughs> จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ยังนั่งดูคลิปอยู่ครับ <laughs>
นะคะว่าคนทวิตไปแบบ2 ล้านกว่าเลย
ใช่ได้เห็น
ทั้งสองวันก็ขอบคุณแฟนๆมากๆครับเราก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้คาดหวังว่า
2วันใช่ขอบคุณมากๆครับ ใช
จะมีแท็กให้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
่
เรื่องการทำโชว์บนเวทีนี่เรามีคนช่วยคิดคอนเซ็ปต์อะไรไหมฮะของคุณในการ
จริงมีครับมีครับมีทีมช่วยครับแต่ว่าก็พวกเราก็ช่วยด้วยในการแบบบางทีเลือกเพลงหรือว่าแบบอะไรที่มันช่วยกันปรับได้ก็จะคุยกันตลอดครับกับทีมครับ
ครับ อืมครับ ครับเหมือนกันครับอะไรที่มันเหมาะสมมากกว่าเดี๋ยวบางทีแบบเขาเตรียมมาแต่ว่าเรายังไม่ได้ลงไปซ้อมจริงๆอย่างเงี้ยเราพอเราได้ลงไปซ้อมจริงๆก็เราก็ไปช่วยกันปรับจูนอะไรกัน
อืม อ่า ครับ อืม อ่าหรือบางทีเราลงไปแล้วอะไรบางอย่างที่มันยังไม่เข้าที่พี่ๆเขาก็แนะนำ
อืมใช่ครับ
อย่างการเลือกเพลงนะฮะเลือกกันยังไงฮะสอง
จริงๆก็จริงๆเลือกเองเกือบทั้งหมดเลยครับ
ใช่ เลือกเองเลยครับ
อืม
เลือกเพลงที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากมาร้องจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ่าใช่ครับ
การทำงานเบื้องหลังเป็นไงฮะเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้การเตรียมการซ้อมการอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆพวกเราก็
ก็
ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานหลายอย่างด้วยครับแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลาไปซ้อมคอนเสิร์ตแต่ว่า
อาครับ ใช่
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องซ้อมให้มันแน่นให้มันดีเพราะว่าเป็นงานที่แฟนๆก็ตามมาดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็สนุกครับจริงๆสนุกกับการซ้อมครับ
อา ครับ ครับ เช่นกันนะคือเราก็ซ้อมอย่างเต็มที่อยู่แล้วครับแต่ว่าเราอาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อยที่เรามีงานเยอะเรามีงานต้องไปทำหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราพยายามจะหาเวลาว่างที่มาซ้อม
ไห
คอนเสิร์ต
วไหมฮะ
ไหวครับ
เห็นบนหลังเวทีแบบว่าเหนื่อยๆเพลียๆเป็นลมไป
ไหวครับ ไหว <chuckles> ไหวครับไหวครับสู้ครับ
ต้องดูแลกันยังไงครับ
แล้วจริงๆจริงๆตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับพอพ้นช่วงคอนเสิร์ตมาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ ได้มีแบบช่วงเวลาได้พักผ่อนอยู่บ้านมากขึ้นมันจะมีช่วงที่ซ้อมคอนเสิร์ตกลางคืนหนักๆจนแบบกลับบ้านดึกทุกวันอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เหมือนได้กลับมานอนพักผ่อนมากขึ้นจริงๆเราสองคนได้นอนครบๆก็ส่วนใหญ่ก็จะสุขภาพแข็งแรงแล้วครับ
ครับ ครับ
เออจริงๆเคยมีอาการแบบวูบๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะเหนื่อยเกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆก็ ผมอะเพิ่งมี <laughs> ผม
ส่วนผมวูบหลับเป็นปกติอยู่แล้วครับผม
<laughs>
ต้องเพลางานไหมฮะด้วยการดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับก็พยายามมีเวลาว่างก็นอนครับผม
ครับ ก็เหมือนก็ต้องแบ่งเวลาให้มันแบบ พอดีขึ้นนะครับจากที่เคยแบบโอเอเคยแบบว่าอาจจะแบบเอาเวลาไปเล่นเกมไปทำอะไรเยอะก็อาจจะต้องแบ่งเวลากลับมาพักผ่อนให้ร่างกายไม่ได้พักอะไรครับเพราะว่างานมันก็เบียดตารางเวลาในแต่ละวัน
ซีรีส์ขั้น อันนี้ กับอีกเรื่องหนึ่งซีรีส์ขั้นกูภาคพิเศษของพิเศษ
ครับ
ครับ
ที่หลายคนรอติดตามมันจะมีจริงไหมอะไรยังไงเรื่องโปรเจกต์นี้
ก็
ก็
พวกเราจะได้กลับมาเป็นสารวัตรไทยอีกครั้งไหมก็ฝากรอดูครับรอดูครับ
<laughs> รอติดตามกันครับ
ครับผม
ขั้นนี้มันจะเป็นยังไงฮะขั้นแล้วขั้นอีกเนี่ย
ก็ รอดูครับผม
พอจะเปิดเผยบ้างไหมฮะรายละเอียดว่ามันจะเป็นยังไงมันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนอะไรยังไง
อืม
ผม
คุณจะได้เห็นสารวัตรไทยในเวอร์ชั่นที่โตขึ้นอีกครับแต่จะโตขนาดไหนเดี๋ยวลองไปชมกันครับ
<laughs> ครับ
ถ่ายออนขึ้นไหมฮะหรือยังไง
ทายอะไรนะฮะ
ออนขึ้นไหม
ออนขึ้นไหมครับ
ออนเก่งขึ้นไหม
จริงๆก็ทายโตขึ้นดีกว่าไปดูกันดีกว่าว่าทายจะเป็นรูปแบบโตขึ้นแบบไหนครับผม
โอเคจากความฮอตของเราเนาะมีพี่ๆนางเอกในวงการหลายคนปลื้ม
อ่า
มีพี่มินมีพี่เต้ย เออจริงๆรู้สึกไงบ้างสองคนคิดไหมว่าวันหนึ่งนางเอกที่เราเคยดูเขาอ่ะจะมาชอบเรา
จริงๆก็เราก็ปลื้มพี่ๆเขาเหมือนกันครับผม
ครับ คือเราไม่เคยคิดเลยอย่างผมคือแบบไม่เคยคิดเลยครับว่าวันหนึ่งจะมีรุ่นพี่ในวงการมาปลื้มเราเพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเราแบบเป็นแฟนคลับคนหนึ่งตั้งแต่เด็กอะครับก็พอได้มาทำงานในวงการนี้แล้วอยู่ๆก็มีคนมาปลื้มเราก็ดีใจแล้วขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็พี่ๆตัวจริงก็น่ารักมากๆทั้งสองคนเลยครับเจอก็
ใช่ครับ
แบบตอนแรกพวกเราอะเกรงพี่ๆเขาด้วยซ้ำเลยแต่พี่ๆเขาก็แบบน่ารักชวนคุยพวกเราก็แบบผ่อนคลายขึ้นครับ
ครับ
เกรงใครมากกว่าพี่มินหรือพี่เต้ย
พอกันเลยครับผม <laughs> ไม่เหมือนกันเลย
เออมีเห็นบอกว่าแอบลงไอจีแซวๆกันด้วยกับพี่เต้ยอะไรอย่างงี้
ครับ
ครับ
จริงๆวันนั้นเหมือนเราถ่ายกับพี่เต้ยนานแล้วเราก็ถ่ายเยอะมากอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันก็เลยเหมือนมีแบบ
ถ่ายรูปเยอะด้วย ใช่ครับ
จะได้คุยกันเยอะหน่อยก็เลยเหมือนกล้าแซว
ครับผม
ครับ
เออ
บรรยากาศการทำงานเป็นไงฮะ
ครับวันนั้นก็สนุกดีครับสนุกดีแล้วพี่เต้ยเขาก็แบบว่าเป็นกันเองมากครับคือ
ใช่ใช่ครับ
น่ารักมากๆครับผม
มีเห็นว่าแบบเหมือนถ่ายรูปให้กันเยอะพอสมควร
ใช่คือ
เออ
อย่างผมกับพี่เต้ยพอดีชอบถ่ายรูปเหมือนกันพอดีก็เลยจะมี topic คุยกันเยอะก็แบบเดินถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบมีรูปเยอะมากเหมือนกันครับ
มีส่งให้พี่เขาหรือยังเขาแอบ
มีส่งไปหมดแล้วครับแต่ว่าเรามีสต็อกที่เก็บไว้แบบกะจะลงของตัวเองอยู่เหมือนกันครับ
กับพี่มินเหรอวันนั้นเป็นไงบ้างได้เจอเนาะ
ครับ
พี่มินพิชยา
พี่มิน
พี่มี
อุ้ยมินก็น่ารักครับน่ารักมากครับคือพี่มินนี่ผมก็ดูละครมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับแล้วพอได้เจอตัวจริงก็โหน่ารักมากๆครับ
ไม่ใช่แค่พี่หมีน้องออกโต้น่ารักมากเลยผมแบบหลงอยากจกพุงอีกแล้วตอนนี้
ใช่ มาของเขาใช่ไหม
<laughs> คิดถึงน้องออกโต้ด้วยครับ
เรื่องการทำงานของเราแล้วสองคนตอนนี้รู้สึกปรับตัวกับการทำงานกับสื่อได้มากขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้างฮะการทำงาน
ครับก็ จริงๆตอนนี้เริ่มไม่สั่นไม่เกร็งเลยครับตอน
แป๊บนึงนะครับแล้ว
อ่า
แรกแบบ ผมก็ไม่ชินกล้องเยอะครับไม่ก็เยอะเยอะมากเหมือนกันครับวันนี้
เยอะมาก
<laughs> พอเริ่มมองก็เริ่มไม่ชินอีกแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
เป็นไงฮะหลายคนมองว่าเราปรับตัวได้เก่งขึ้นแล้วในการทำงานร่วมกับสื่อเรื่องการให้สัมภาษณ์นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ก็จริงๆเราไม่ได้เป็นคนไอ้นี่เองนะครับก็ม
อืม ครับครับ
ี
อืม
คนบอกมาว่าวันนี้ทำอะไรบ้างวันนี้ต้องทำอะไรบ้างจริงๆเราไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรครับ
ครับ จริงๆส่วนใหญ่ก็ เขาให้ตามคิวให้ทำอะไรผมพวกเราก็จะรันตามนั้นตลอดครับไม่ได้มีแบบว่า
ใช่ครับ
จะจริงๆไม่ค่อยทราบด้วยให้ทำอะไรก็ทำครับส่วนใหญ่มาถึงงานก็จะแบบทำอะไรบ้างครับพี่อ๋อครับผมได้ครับผม
ใช่ครับใช่
ยังมีกลัวมีเกรงกับเรื่องคำถามของสื่ออะไรอยู่ไหมครับผม
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นอยู่นะยังตื่นเต้นอยู่นะเหมือนเราทำข้อสอบนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนเอ้ยวันนี้เราเข้าห้องสอบอย่างเงี้ยครับเราก็โอเค เตรียมตัวโอเคพร้อม
อันนี้โอเคแล้วนะเก่งพอที่จะบินได้แล้ว
โอเคแล้วครับโอเคแล้วครับ
บินโชว์หน่อย
อ่าโอเคนะ โอเคนะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะ